ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง just do it now นะคะ นี่คือวิธีการที่ทำให้เราเปลี่ยนนะคะตัวเราเองในปีหน้าเป็นคนใหม่อย่างง่ายๆด้วยกฎระดับโลกค่ะ คือกฎ ห้า วินาที ดังนั้นวิธีการที่จะเปลี่ยนนะคะตัวเราให้เป็นนะคะในสิ่งที่เราอยากได้ผลลัพธ์ชีวิตใหม่ เราจึงต้องเปลี่ยนนะคะวิถีทางในการเป็นคนใหม่ด้วยวิธีการนะคะแนวทางทั้งระดับความคิดอะมันต้องลากเง่าเลยนะ เออ ลากเง่า mother of everything นะคะ in the world นะคะสำหรับความเป็นโลกมนุษย์เนี่ยทุกๆสิ่งนะคะที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้มันเริ่มต้นจากนะคะแม่พิมพ์ที่เรียกว่าความคิดของมนุษย์ทุกๆคนนะดังนั้นเนี่ยเวลาจะเปลี่ยนนะคะสิ่งใดก็ตาม เราก็เริ่มจากความคิดที่เราต้องการและปรารถนาที่จะเปลี่ยนเมื่อคิดได้ ตัวที่จะผลักดันให้ความคิดของคุณกลายเป็นเรื่องที่นะคะจับต้องได้หรือกลายเป็นกระบวนการที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ได้นั่นก็คือคุณจะต้องมีเคล็ดลับนะคะในไลฟ์นี้นะคะกับหัวข้อในวันนี้นั่นก็คือนับถอยหลังค่ะ <laughs> ไม่นับถอยหลังนะคะเอาแค่ห้าวินาทีนะห้าวินาทีคุณเห็นจรวดไหมเวลาเขานับเนี่ยเขาก็นับถอยหลังนะคะเมื่อถึง zero ปุ๊บนะมันก็นะคะจรวดก็ขึ้นพุ่งทะยานสู่ฟ้าเหมือนกันนะคะดังนั้นเราต้องใช้นะคะกลยุทธ์ห้าวินาทีนับถอยหลังนะคะเหมือนที่จะพุ่งจรวดนะคะปล่อยจรวดออกไปนอกอวกาศเช่นเดียวกัน แต่นะคะถ้าเมื่อไหร่คุณมัวแต่นับไปข้างหน้าคุณจะไม่ได้ก้าวสักทีเพราะอะไรพอไปถึงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันจะกลายมีหก เจ็ด แปด เก้า สิบตามมานะคะดังนั้นนี่คือสิ่งที่นะคะให้เคล็ดลับกับพวกเราในการเปลี่ยนแปลงเรื่องเราใหม่ๆในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะนี่ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเราก้าวมาถึงวันที่สามสิบนะคะธันวาคมเป็นที่เรียบร้อยเนาะวันที่ยี่สิบเก้า <laughs> อย่าเพิ่งเร่งอย่าเพิ่งเร่งนะวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าวันที่เรียบร้อยนะอ่ะนะวันนี้ก็เอาหัวข้อนี้มาเป็นไฮไลท์ให้พวกเรา และมันก็เป็นเรื่องที่นะคะสามารถเปลี่ยนผู้คนทั่วโลกได้ในเมื่อเปลี่ยนคนอื่นได้คุณก็นะคะใช้สิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงนี้ได้เช่นเดียวกันและง่ายมากๆนะคะด้วยการนับถอยหลังเนาะอ่ะมาดูนะคะสิ่งที่ สิ่งที่สอดคล้องกับการนับถอยหลังของเราและจะเริ่มต้นมีนะคะสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตนะคะมันก็เริ่มจากพลังการขับเคลื่อนจากโลกภายในของเราทุกๆคน และวันนี้มันโทจี้ก็เอานะคะเก้าคำพูดนะคะซึ่งเป็นพลังยิ่งใหญ่สิ่งใดที่พูดออกจากปากคุณมันเป็นเรื่องราว confirm ว่าให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ ดังนั้นการที่คุณมีปากนะคะนั่นหมายความว่าคุณนะคะใช้ปากของคุณให้เกิดประโยชน์และมันเป็นวาจาสิทธิ์นะคะในเรื่องราว ชีวิตของคุณเพราะคุณทุกคนคือผู้ศักดิ์สิทธิ์รู้ตัวหรือยังว่าตัวเราแต่ละคนน่ะคือมีความศักดิ์สิทธิ์นะคะในตัวของตัวเองยิ่งใหญ่มากๆก็คือมนุษย์ทุกๆคนไม่มีใครด้อยไปกว่าใครไม่มีใครเหนือใครนะคะนี่คือความเท่าเทียมในความศักดิ์สิทธิ์นะคะการได้ครอบครองกายภาพเซลล์ห้าสิบล้านละเซลล์ นี่คือถือว่าสำคัญมากดังนั้นวันนี้หยิบนะคะกระบวนการใช้เก้าคำพูดนะคะที่เมื่อไหร่ที่คุณหมั่นพูดมันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนและนี่มันก็คือพลังงานพลังงานแห่งชีวิตวันนี้นะคะเป็นของขวัญนะคะรัวๆส่งท้ายปีเพื่อให้พวกเราได้ตื่นรู้นะคะและก็นำไปใช้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะอย่างง่ายๆในปีหน้าเพราะปีหน้านะคะพลังงานของมวลพลังงานของโลกมวลพลังงานที่นะคะระบบ เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะชนิดที่ว่าเราก็เห็นผลลัพธ์ว่าเวลาเดินเร็วมากนะและที่สำคัญมันสิ่งที่มันปรากฏเกิดบนโลกนี้นะคะเห็นตาเห็นคาตาเรานั่นก็คือว่าเทคโนโลยีก็เปลี่ยนแปลงไปมาก วันนี้มันทอนที่มีโอกาสนะคะได้ชมรายการของคุณตื่นทอง เออเป็นคลิป YouTube นี่แหละแต่เป็นตอนหนึ่งนะคะที่เขาพูดถึงโลกเกิดการแยกนะคะแยกมิติพลังงานแต่ไม่ได้แยกในระดับนะคะกายภาพนั่นหมายความว่าโลกก็ยังมีนะคะความเป็นกายภาพอ่ะหนึ่งใบนะคะหนึ่งใบคือหนึ่งสสารนะคะของความเป็นโลกสีน้ำเงินในระบบสุริยะจักรวาลแต่ในระบบพลังงานโลกกำลังแยกนะคะออกเป็นเลเวลเลเวลพลังงานที่เขาเรียกว่ามิติที่สามกับมิติที่ห้านะคะซึ่งตรงนี้พวกเราจะต้องใส่ใจและต้องรู้ว่าทำไมนะคะถึงต้องมีมิติพลังงานแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยเอ่อทำไมถึงมีในเรื่องราวของผู้คนจะต้องตื่นรู้เพราะนั่นคือทางแยกที่คุณจะต้องเลือกว่าคุณจะอยู่ในมิติที่สามนะคะต่อไป มันก็จะมีเหตุการณ์สถานการณ์ของชีวิตแบบนะคะโลกมิติที่สามนะคะที่ละคนไปด้วยความทุกข์ที่คุณบอกว่านะคะอ่าเอ่อเขาเรียกพลังลบทั้งหลายแหละนะคะมันก็จะอยู่ในแดนของมิติที่สามนะคะที่เต็มไปด้วยพลังงานที่หนาแน่นส่วนใครก็ตามที่เตรียมพร้อมแล้วฝึกแล้วตื่นแล้วนะคะเข้าใจแล้วในความเป็นธรรมชาติของชีวิตที่ระดับจิตวิญญาณที่ไม่ได้อยู่ที่ระดับกายนะคะอัตตาตัวตนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่มีมิตินะคะของโลกมีมิติของโลกคู่ขนานที่เรียกว่ามิติที่ห้าเป็นสถานที่ที่นะคะเอ่อเขาเรียกว่าใช้ในเรื่องราวของสภาวะจิตวิญญาณล้วนๆนะคะซึ่งนะคะความเป็นจิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นเรื่องราวนะคะที่มีในตัวเราทุกคนเพียงแต่ว่ามีการยกระดับจิตวิญญาณเป็นอ่าเป็นจากสสารให้เป็นพลังงานที่นะคะเบาขึ้น เมื่อมันเบาขึ้นนะคะการที่จะอยู่ในมิติที่ห้าของโลกคู่ขนานในระดับพลังงานเนี่ยมันก็มีสถานสถานที่ที่ที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าแต่เป็นระดับในเรื่องราวของนะคะรับรู้ได้ในความรู้สึกที่เรียกว่า New Earth ก็ดีเรียกว่านะคะเขาเรียกว่าเรียกว่านะคะ element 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 เป็นธาตุนะมันก็จะเป็นเรื่องราวของนะคะเอ่อเขาเรียกว่าเป็นการคัดกรองอะนะคะคัดกรองมนุษย์ตื่นรู้กับมนุษย์ไม่ตื่นรู้โดยคัดกรองจากนะคะเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราแต่ละคนนะคะดังนั้นถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะคะชีวิตเราจะเป็นอย่างที่เราคิดชนิดเราจะเป็นอย่างที่เราพูดนะคะชีวิตเราจะเป็นอย่างที่เรารู้สึกคุณรู้สึกเช่นไรนะคะคุณดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาหาชีวิตคุณอันนี้คือเป็นสิ่งที่นะคะเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ไม่มีใครไปกลั่นแกล้งใครให้เสียเวลา เพราะ ลำพังคนคนหนึ่งนะคะที่จะต้องดูแลในเรื่องของพลังงานตัวเองก็นะคะเป็นเรื่องราวที่นะคะเข้มต้องมีระเบียบวินัยและเข้มข้นมากๆยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่มีเวลาที่จะไปนะคะวุ่นวายในเรื่องราวโลกภายในของใครทั้งสิ้นนะคะถ้าเกิดตื่นรู้แล้วเนี่ยก็จะใช้เวลาทุ่มเททั้งหมดเพื่อให้ตัวเองอยู่ในนะคะพลังงานบวกเพราะนี่คือหน้าที่การขับเคลื่อนชีวิตระดับจิตวิญญาณและปีหน้านะคะคุณก็จะได้เห็นนะคะมีความแตกต่างอะไรอีกเยอะมากมายกว่าปีหกหกนี้อย่างแน่นอนนะคะบอกเลยว่าคุณจะได้เห็นนะคะจากจากสายตาคุณอะ ตอนนี้คุณก็จะรับรู้ได้ความรู้สึกแล้วปีหกหกที่ผ่านมาเนี่ยนะคะในเรื่องราวของนะคะความเปลี่ยนแปลงบนโลกนี้ก็มีมากมายนะดังนั้นมันเป็นเรื่องราวของการที่คุณจะต้องเตรียมตัวและวันนี้ก็ให้นะคะเก้าคำพูดที่จะทำให้คุณสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตถ้าคุณจะเอาเข้าเก้าคำพูดเนี่ยจะไปใช้ในชีวิตนะคะประจำวันของคุณนั่นเป็นเรื่องสิริมงคลอะนะคะเป็นคำที่เป็นพลังงานดีๆ <coughs> เมื่อพลังงานดีๆมันก็ถือว่าเป็นสิริมงคลสำหรับชีวิตคุณลองไปใช้ดูนะคะคำแรกขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะคำว่าขอบคุณเนี่ยเป็นเรื่องราวที่พวกเราคุ้นชินอยู่แล้วนะคะในการที่ใครทำอะไรให้นะคะเราก็จะขอบคุณนะคะคนผู้ที่ให้ประโยชน์กับเรานะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้านะคะจ่ายค่าอาหารเราก็ขอบคุณลูกค้านึกออกไหมคะหรือใครนะคะเก็บข้าวของที่เราตกหล่นทำหล่นโดยไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวและมีคนเก็บให้เราก็บอกขอบคุณแต่ในเรื่องราวของพลังงานชีวิตอ่ะคุณมีสิ่งละอันพละน้อยนะคะเรียงร้อยให้มาเป็นชีวิตคุณโดยเฉพาะร่างกายของคุณนะคะเคยขอบคุณร่างกายคุณแล้วหรือยังนะดังนั้นในเรื่องราวของพลังงานชีวิตเนี่ยนะคะการขอบคุณคำเดียวมันไม่สั่นสะเทือนพอแต่ถ้าคุณใช้คำว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสามคำ <coughs> สามครั้ง คำเดียวคำว่าขอบคุณหนึ่งคำแต่นะคะเป็นการขอบคุณสามครั้งหลังจากที่คุณนะคะรู้ว่าคุณขอบคุณเรื่องอะไรและให้ความรู้สึกอย่างไรถึงได้ขอบคุณเรื่องนั้นๆนะคะและใช้คำว่าขอบคุณสามครั้งมันจะทรงพลังมากถ้าถ้าคุณฝึกในการขอบคุณแบบนี้นะคะในตอนเช้านะคะตอนเช้าเอ่อตื่นนอนมาปุ๊บเนี่ยช่วงช่วงเขาเรียกว่าเอ่อ golden hour เนี่ยนะคะมันจะทรงพลังมากและระหว่างวันนะคะคุณฝึกจนนะคะจิตนะคะสำนึกของคุณ บอกนะคะเปลี่ยนเปลี่ยนข้อมูลให้จิตใต้สำนึกเปลี่ยนเป็นข้อมูลใหม่จิตใต้สำนึกคุณจะชอบมากเพราะรอเวลาที่คุณจะตื่นรู้ที่จะสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณได้ใช้ชีวิตบนโลกใบนี้นะคะเรามาใช้ชีวิตนี้เพียงชั่วคราวเข้าใจไหมคะดังนั้นเรายืมเขาใช้หมดเลยของทั้งทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่ติดนะคะติดไปได้แม้แต่อย่างเดียวแม้กระทั่งร่างกายของเราก็ต้องคืนให้เขานะคะคืนให้โลกนี้ไปและคุณจะยังไม่ขอบคุณร่างกายคุณทีเดียวเชียวหรือนะคะขอบคุณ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 ร่างกายของฉันที่ทำให้ฉันนะคะได้เรียนรู้นะคะประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดีบนโลกใบนี้และฉันก็ได้นะคะตัดสินใจในการเลือกในทางที่จะเป็นประโยชน์ต่อจิตวิญญาณของฉันนึกออกไหมคะนี่คือยกเป็นตัวอย่างดังนั้นคำว่าขอบคุณควรจะเป็นคำพูดที่นะคะประดับไว้ในชีวิตเลยค่ะนะคำพูดที่สองคือขอโทษค่ะคำนี้นะคะเป็นเป็นเรื่องราวของเขาเรียกว่าเห็นคุณค่าตัวเองเห็นคุณค่าในผู้อื่นหากเราทำผิดพลาดพลั้งไป กับผู้อื่นเรายังกล่าวคำว่าขอโทษที่ฉันทำผิดพลาดกับคุณไว้นะคะในในส่วนของชีวิตของคุณเองเคยกี่ครั้งจะมีสักกี่ครั้งที่คุณเคยขอโทษตัวตัวคุณเองบ้างนะคะคำว่าขอโทษตัวเองเนี่ยนะคะเป็นเรื่องราวที่คุณจะให้อภัยในความผิดพลาดทั้งหมดที่คุณเคยทำผ่านมานะไม่มีใครหรอกบนโลกใบนี้ไม่เคยทำผิดพลาดในชีวิตนะแต่เมื่อไหร่ที่คุณกล่าวคำว่าขอโทษนะคะในเรื่องของชีวิตของคุณที่คุณทำผิดพลาดไปมันจะเป็นเหมือนปลดปล่อยนะคะสิ่งที่คุณถูกพันธนาการถูกขังไว้ในซี่กรงนะคะเขาเรียกว่าในกรงขังที่มองไม่เห็นซี่นะคะคือเป็นเรื่องราวที่ถูกขังแบบ ชนิดที่ว่าเหมือนนรกทั้งเป็นอะนะคะดังนั้นคำว่าขอโทษในสิ่งที่คุณทำผิดพลาดในชีวิตคุณมันจะเป็นนะคะเหมือนทำทิพย์ชโลมใจทำให้คุณนะคะมีจิตวิญญาณที่ถูกปลดปล่อยและพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ในชีวิตของคุณได้อย่างมหัศจรรย์นะคะและคำขอโทษนี้ก็จะสามารถไปใช้กับทุกๆเหตุการณ์ที่คุณอาจจะผิดพลาดพลั้งเผลอไปทำนะคะในสิ่งที่เอ่อเขาเรียกว่าขัดแย้งกับคนอื่นหรือทำให้ผู้อื่นเสียหายคำว่าขอโทษโดยที่คุณไม่ตั้งใจทำให้เขาเสียหายมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากแต่ถ้าคุณขอโทษในสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำนะคะเกิดทำร้ายคนอื่นเนี่ยนะควรจะมีเรื่องอื่นเพิ่มเติมด้วยอีกนะคะอันนี้ก็คือถ้าจะแยกแยะเป็นกรณีกรณีมันก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มขึ้นดังนั้นคำว่าขอโทษนะคะหนึ่งคำก็จะเป็นการเยียวยาตัวเองได้ถ้าพูดกับตัวเองและก็จะเป็นการเยียวยาความสัมพันธ์ระหว่างผู้อื่นได้ในกรณีพูดกับผู้อื่นด้วยนะคำที่สามคำว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเอ้ยไม่เป็นไร คนจีนก็บ่เสียงกังคนฝรั่งว่า never mind คนลาวว่าเป็นยังดอกคนไทยบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยไม่เป็นไรไม่รู้ว่าใครมีครูเคยสอนเพลงนี้บ้างไหมโดยที่มีครูสอนเพลงนี้ตอนตอนชั้นประถมนะคะก็ขอขอบคุณครูท่านนั้นด้วยแล้วก็ยังจำได้จนบัดนี้นะคะนี่คือสิ่งที่คำว่าไม่เป็นไรนะคะช่างหัวมันหรือไม่เป็นไรมันจะคนละประเด็นนะช่างหัวมันนี่ก็คือเป็นเรื่องราวที่เราปล่อยวางนะคะไม่เป็นไรเป็นเรื่องราวของการที่เราก็ยกโทษและก็ข้ามผ่านในสิ่งที่มันทำให้เรานะคะเสียเวลาก็ดีหรือนะคะเดินทางผิดพลาดหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะก็ถือว่าเราได้นะคะประโยชน์จากสิ่งที่มันเกิดนะคะสิ่งสิ่งนั้นและใช้คำว่าไม่เป็นไรนะคะถ้าเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงคือเพิ่มเติมด้วยว่าฉันจะได้ประสบการณ์อะไรจากการผิดพลาดหรือสิ่งที่มากกว่าความว่าไม่เป็นไรนะคะนี่คืออีกคำหนึ่งที่คุณสามารถนะคะเอาไว้ใช้กับตัวเองกับผู้อื่นได้เช่นเดียวกัน ส่วนอันที่สี่นะคะนี่เป็นเรื่องราวของการที่จะใช้ appreciate นะคะ appreciate นี่คือการชื่นชมยินดีกับนะคะผู้อื่นที่เขาได้ดี หรือภาษาพระนะคะทางสายพุทธจะเรียกว่ามุทิตาจิต แสดงความยินดีกับผู้อื่นที่ได้ดีด้วยนะคะนี่คือเป็นสิ่งที่เรานะคะก็เป็นการใช้คลื่นพลังงานที่นะคะเห็นเขาสำเร็จนะคะถ้าแสดงความยินดีเราก็อยู่ในคลื่นพลังงานเดียวกับเขาที่เขาประสบความสำเร็จนะแล้วมันจะเป็นการที่จะชี้แจงกับคลื่นพลังงานกลางหรือจักรวาลว่านะคะตัวคุณเองอยู่ในคลื่นพลังงานความสำเร็จเช่นเดียวกับเขาคุณก็จะได้มีโอกาสในการที่จะได้รับแบบเขาเช่นเดียวกันในทุกๆเรื่องที่คุณจะไปแสดงความยินดีนะเรียนจบแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะแต่งงานนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะจีจี้ขอแสดงความยินดีกับเธอด้วยเธอถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะสามสิบล้านบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือเป็นเรื่องราวของนะคะการสร้างเจตจำนงนะคะไปกับคลื่นพลังงานสูงๆทั้งหมดเลยด้วยผ่านการใช้คำพูดนะอ่ะคำต่อไปนะคะคำที่ห้า แล้วพบกันใหม่นะเออนี่เป็นเรื่องราวที่เออมันเป็นเรื่องราวว่าเออพบครั้งนี้น่ะนะคะมันเป็นเรื่องความประทับใจเมื่อสนทนากันเรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการงานหรือเจอกันด้วยนะคะกลุ่มกิจกรรมอะไรต่างๆเวลาจะจากกันนะคะก็ใช้คำว่าเอาแล้วพบกันใหม่นะคราวหน้าเดี๋ยวค่อยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะเป็นคำนะคะชื่นอกชื่นใจในการที่จะใช้กับคู่สนทนา นึกออกไหมคะเมื่อใครฟังแบบนี้เขาก็มีความรู้สึกว่าเออยังมีความหวังที่ได้เจอกันในครั้งหน้าแสดงว่านะคะมันเป็นเรื่องอ่าบอกนะคะอย่างเป็นในในว่าการสนทนาครั้งนี้เขามีความสำคัญกับเรานะคะดังนั้นการที่เราให้ความสำคัญกับผู้อื่นก็ไม่แตกต่างอะไรที่เราก็นะคะให้ความสำคัญกับตัวเราเองด้วยดังนั้นนี่คือสิ่งเรื่องราวของนะคะการที่จะใช้คำคำนี้นะคะมันเป็นเรื่องราวที่ให้กำลังใจ นะสำหรับผู้สนทนาได้นะคะมีความสุขใจแล้วมีโอกาสก็จะได้พบกันใหม่เป็นคำที่นะคะน่ารักน่ารักอีกคำหนึ่งเอามาฝากไว้กับพวกเราเนาะส่วนอันนั้นอีกอันนึงเป็นคำชื่นชมนะคะอันนั้นก็นะคะเป็นเรื่องราวที่ก็เป็น appreciate อีกอันหนึ่ง นะ appreciate ที่ชื่นชมที่เขาประสบความสำเร็จนะคะคุณก็สามารถใช้คำว่าเก่งมากๆเลยเก่งจังเลยค่ะนะคะขอแสดงความยินดีด้วยที่คุณประสบความสำเร็จนะดังนั้นคำนะคะที่เราจะชื่นชมเขาในสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จด้วยคำพูดของความว่าเก่งมากๆมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้นะยากเย็นนะเข้าใจไหมคะแต่คนฟังเนี่ยมันชื่นใจนะคะคนฟังมันชื่นใจก็เป็นคำหนึ่งฝากไว้นะคะให้เราติดไว้นะคะพกใส่นะคะพกใส่กระเป๋า เวลาเจอเหตุการณ์สถานการณ์อะไรคำพูดเหล่านี้มันเป็นคำพูดที่จะทรงพลังและเป็นเสน่ห์ให้กับคุณนะส่วนอันหนึ่งนะคะที่นะคะใครๆฟังก็นะอดยิ้มไม่ได้แล้วเป็นคำน่ารักน่ารักนะคะที่ใช้กับคนรักใช้กับเพื่อนพ้องใช้กับคุณครูใช้กับนะคะทุกๆความสัมพันธ์ที่ดีๆของนะคะความเป็นมนุษย์นั่นก็คือคิดถึงนะ <laughs> คิดถึงนะทุกๆคนนะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่มันส่งนะคะความรู้สึกที่จะทำให้ผู้สนทนาหรือคนที่เจอกันนะคะหรือคนที่โทรศัพท์คุยกันจะได้มีความรู้สึกว่าเออดีจังเลยนะมีคนคิดถึงอะไรเงี้ยนั่นเป็นความสัมพันธ์ที่ดีและนะคะธุรกิจอะไรก็ดีนะคะชีวิตที่ประสบความสำเร็จก็ตามมันล้วนนะคะมาจากความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกันและกันมันจะได้รับการสนับสนุนที่นะคะพิเศษกว่าคนที่ไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันคำว่าความสัมพันธ์ในที่นี้นะคะมันเป็นเรื่องราวของอาจจะเคยพบเจอเจอกันและสร้าง สร้างความประทับใจให้กันและกันอาจจะเคยเป็นเพื่อนพ้องนะคะน้องพี่กันมาและแยกย้ายกันไปทำหน้าที่นะคะตามภารกิจของแต่ละคนและมาเจอกันด้วยกันนะเจอบนออนไลน์บ้างหรือเจอในสถานที่จริงอืมนั่นเป็นเรื่องราวของการที่นะคะเวลา แยกย้ายออกไปนะคะทำภารกิจนานๆมาเจอกันหรือยังไม่ทันเจอกันก็ต่อสายบอกว่าคิดถึงนะมาเจอกันหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นนะคะเรื่องคำพูดอีกคำหนึ่งที่ทรงพลังนะคะพอบอกคิดถึงนะมันเป็นพลังงานนะคะที่เป็นดึงดูดได้ทำให้คุณได้เจอเจอตัวเป็นๆกับเขาคนนั้นก็ได้อ่ะเอาฝากไว้นะอ่ะส่วนอันนึงนะคะเป็นเรื่องราวที่ขาดไม่ได้รักนะนะคะรักนะ และขอบคุณต่อท้ายเอาไว้พูดกับตนเองนะคะคุณเคยบอกรักตัวคุณเองหน้ากระจกกันบ้างแล้วหรือยัง <laughs> นะคะส่วนคำว่าบอกรักนะนะคะคนในครอบครัวก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะสำหรับคนไทยก็ควรจะฝึกคำคำนี้ให้มากขึ้นนะส่วนทางยุโรปหรือทางต่างชาติเนี่ยนะคะหลายๆชาติเนี่ยก็ใช้คำว่ารักจนกลายเป็นนิสัย เนอะไหมคะ I love you อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นเรื่องราวที่เขาสามารถพูดง่ายๆแต่คนไทยนะคะยุคใหม่เรื่องราวของคำว่าบอกว่ารักเนี่ยนะคะก็เรื่องเริ่มจะกลายเป็นเรื่องราวที่นะคะติดปากและเป็นเรื่องคำที่ดีแต่คนในยุคก่อนที่ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะหกสิบ ขึ้นไปเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้คำนี้ค่ะนะเป็นเรื่องราวที่เอ่อไม่ได้รู้ว่านะคะพลังความรักเนี่ยมันเป็นพลังนะคะของชีวิตนะชีวิตมันถูกสร้างด้วยความรักและความเมตตานะคะเมื่อไหร่นะคะเราไม่สามารถที่จะใช้คำว่ารักได้เปลืองมากนักเนี่ยนะคะมันทำให้เราพลาดนะเราทำให้เราพลาดที่จะอยู่ในคลื่นพลังงานของความรักนะคะที่เป็นพลังงานด้านสูงความรักในที่นี้มันที่หมายถึงความรักอย่างไร้เงื่อนไข นะคะ ความรักอย่างไร้เงื่อนไขคือเป็นเรื่องราวของการที่นะคะมอบให้โดยไม่หวังผลตอบแทน โดยนะคะมอบความรักและความหวังดีโดยไม่คิดจะครอบครองเป็นเจ้าของใครนะดังนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราต้องรู้นะคะในเรื่องภาษาพลังงานคำว่ารักอย่างไร้เงื่อนไขมันยิ่งใหญ่มากๆๆๆๆเหมือนกับพลังงานธรรมชาติที่รักทุกคนอย่างไร้เงื่อนไขไม่ต้องจ่ายตังค์เลยจากมนุษย์ทั้งหลายไม่ต้องจ่ายตังค่าออกซิเจนเลยนะคะขาดออกซิเจนคุณจะอยู่ได้ไหมอะเนอะไหมคะแล้วนะคะถ้าคุณอยากจะจ่ายตังค่าออกซิเจนแล้วจะไปจ่ายกับใครใครจะมาเก็บค่าออกซิเจนคุณนี่คือธรรมชาติรักคุณมากๆจงบอกรักธรรมชาติด้วยการว่ารักนะขอบคุณนะการสำนึกรู้คุณซาบซึ้งกตัญญูกับสิ่งละอันพันละน้อยที่ทำให้ชีวิตคุณยังเป็นคุณอยู่ในกายอย่างแข็งแรงนั้นนะมันมีธรรมชาติมากมายค่ะที่คอยหนุนหลังคุณสนับสนุนคุณให้คุณมีชีวิตอยู่อย่างสง่างามและมีความสุขเข้าใจไหมคะเดี๋ยวรายละเอียดพวกนี้เราจะมาคุยกันนะส่วนนะคะ คำพูดในกลุ่มที่เก้ามันทอยที่ใช้ว่ากลุ่ม นะเพราะว่าจะเป็นเรื่องราวของคำพูดเป็นคำอวยพรนะคะสิ่งใดก็ตามที่อวยพรนะคะด้วยคำพูดดีๆออกจากปากคุณคุณก็จะได้รับนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เสมือนนะคะพรที่คุณให้คนอื่นออกไปแล้วมันจะนะคะเขาเรียกว่ามันจะกลับมาหาคุณทั้งหมดในคำพูดที่คุณอวยพรให้กับทุกๆคน นะคะนี่คือเป็นพลังงานที่มหัศจรรย์มากดังนั้นเปลี่ยนนะคะจากคำพูดพลังลบพลังร้ายเปลี่ยนจากคำพูดเพ้อเจ้อเปลี่ยนจากคำพูดนะคะในเรื่องเราติฉินนินทาเปลี่ยนจากคำพูดใส่ร้ายป้ายสีเปลี่ยนจากคำพูดนินทาว่าลับหลังให้กลายเป็นคำอวยพรนะคะให้กับผู้คนและโลกใบนี้ดีกว่าค่ะเพราะมันก็ใช้พลังงานเท่าๆกันแต่เวลาผลลัพธ์มันสะท้อนกลับมามันให้ผลลัพธ์ต่างกันอย่างลิบลับนะคะดังนั้นวันนี้มันทอยจี้บอกเลยว่านะคะใครมาฟังนะคะคุณคุ้มค่ามากในการที่จะทำให้คุณได้นะคะเข้าใจในเรื่องพลังคำพูดของคุณรวมแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตในแบบห้าวินาทีโดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาคิดให้มากนะคะถ้ามัวแต่คิดให้มากคุณจะไม่ได้ทำอะไรนะคะเพราะว่าเอ่อเขาเรียกว่านะคะเอ่อปล่อยให้สมองคิดนะคะสมองก็จะคิดในเรื่องราวของความกลัวในสิ่งที่จะทำให้เกิดความผิดพลาดคุณก็จะไม่ได้ลงมือทำนะคะและนะพอคุณไม่ รีบรีบทำในสิ่งที่คุณคิดได้มันก็จะมีไอตัวขี้เกียจเข้ามานะคะมาเป็นพันธนาการไม่ให้คุณลงมือทำในสิ่งที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงไอตัวขี้เกียจกับตัวขี้กลัวเนี่ยนะคะมันต้องนะคะคุณจะต้องข้ามผ่านให้ได้ด้วยความเร็วนะคะจากการนับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง นะคะแล้วจัดการลงมือทำในสิ่งที่คุณต้องการทันทีเนาะอ่ะนะคะฝากไว้นะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะคุณจงฟังนะคะเสียงหัวใจตัวคุณเองจงเคารพนะคะสื่อ สื่อลับนะที่มาจากใจตัวคุณเอง ทุกคนมี ความรู้สึก ที่ความรู้สึกสึกนั้นนะมันจะตะโกนเสียงดังๆในความรู้สึกของคุณคนอื่นไม่ได้ยินกับคุณนะคะแต่คุณเท่านั้นคุณจะได้ยินเสียงเสียงนั้นเมื่อไหร่ที่คุณได้เสียงเสียงนั้นนะใน ความรู้สึกของคุณนะคะความรู้สึกของคุณคุณจะต้องเคารพค่ะเพราะนั่นคือตัวตนในของคุณต้องการนะคะบอกคุณว่าคุณควรจะใช้ชีวิตแบบไหนและนะคะทำอะไรให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จเพราะนะคะตัวคุณกับตัวคุณเป็นหนึ่งเดียวกันเนอะไหมคะดังนั้นนี่แหละสำคัญที่สุดว่าทำไมต้องตื่นรู้นะคะต้องตื่นรู้และนี่ยังไม่ได้พูดถึงนะคะรายละเอียดของตาที่สามยังไม่ได้พูดถึงนะคะในเรื่องของมนตราเปลี่ยนชีวิตเมื่อวานเกริ่นเกินแล้วใช่ไหมเออเมื่อวานมันโทที่เกริ่นเกินแล้วจงปลุกจิตให้ตื่นรู้ เพื่อจะปลูกจิตสำนึกใหม่ นะคะดังนั้นการปลูกจิตสำนึกใหม่ที่ง่ายที่สุดก็คือการใช้มนตรานะคะมนตราอย่างง่ายๆอันทรงพลังเพื่อจะเปลี่ยนนะคะระบบพลังงานใหม่อยู่ในคลื่นพลังงานสูงๆและอยู่ในแดนมหัศจรรย์นะเดี๋ยววันหลังเอารายละเอียดตรงนี้มาแต่วันนี้ทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าคุณจะนะคะเริ่มเขาดาวไปสู่ปีใหม่นะคะในวันที่หนึ่งมกราคมนะคะปีหน้า เหมือนกันหลายวันมากเลยนะอีกไม่กี่วันนี้ก็จะวันที่หนึ่งมกราแล้วเนี่ยนะคะคุณจะต้องมีเครื่องมือที่เรียกว่ากฎห้าวินาทีค่ะทั่วโลกเขาใช้ได้ผลกันดังนั้นจงเก็บมันไว้อยู่ในหัวจิตหัวใจถึงเวลานะคะที่คุณจะต้องใช้ความความกล้าหาญอย่างนะคะยอดเยี่ยมและสุดยอดในตัวคุณในการเปลี่ยนแปลงอะไรสักสักอย่างให้นึกถึงกฎนี้ด้วยคำว่าห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและลงมือทำมันเลยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีเอาไปใช้ให้มีนะคะประโยชน์และสร้างความสุขนะคะความสำเร็จให้กับตัวคุณเองพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย